บทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่ง
อืม
เปลี่ยนหรือ แอล สอง เพื่อวิ่งฮะ
ฮะ
คำเตือนเกมนี้ไฟกระพริบและจู่โจม
จำสแกร์
และจู่โจม
What the fuck ทำไมมันโล่งยังอะราควิน
สวัสดี
โน่นโน่นอ่านว่าอะไรก๊อต
ต้า ฮะราควินต้าแอสเพ
ลาลาควินต้า
ลาลาควินต้า
วันหนึ่งนะกูว่ากูแหลกว่ะไอ้เหี้ยขอลด
ลาคุณ ตา
ขอลดสเปคลงหน่อยนะมันแหลกเออลื่นขึ้นเยอะ
เออรถต่ำสุดแม่งสว่าง
ฮะจริงเหรอลองหน่อย
สว่างขึ้นมาหน่อย
อืม
โอ้ยเหี้ยนี่หน่อยของมึงเหรอ
สว่างขึ้นมาหน่อย
ไม่ได้วะเหี้ยมัน
นี่คือเหี้ยอะไร
มันไม่เฟี้ยวอ่ะ
ประต
ลดภาพ
อะไรเนี่ยประตูนี้ล็อกอยู่ฉันน่าจะหา
ู นี้ล็อกอยู่ ในในเดินระวังเจอมีโอนะมีโอ
เออ ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เออมีโอ้
มีโอ
มี มี เอ้าไปทางตันนี่หวะไปไหนวะ
เหี้ยแล้วไปทางไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
มีโอแล้วก็ตะคริวแดกไอ้สัตว์เอ้ย
ทางนี้ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยตะคริวปัญหาคือตะคริวแม่งแดกตรงเนี้ยตร้งซี่โครงกูอะไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยจะเป็นนะเว้ยตะคริวตรงซี่โครงกูอะ
อ่ากระโดดไม่ได เอ้ยตรงกูมี อะไรประตูนี้ล็อกเกินไปบาง
ไอ้เหี้ยแบบนี้โดดไม่ได้เนี่ยมาเสียดายวะ
ล็อกเกินไป
ล็อกเกินไป
เราต้องงัดมา
ล็อกเกินไปหมายความว่าไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เช็คดิเช็คดิอัดยังเช็คดิเช็คดิ
ฉันเห็น
วัตถุประสงค์หาคีย์ที่อยู่ใกล้สระว่ายน้ำ
ประตูนี้เข้าได้ปะเราเข้าไม่ได้หาคีย์ที่อยู่ใกล้สระว่ายน้ำไอ้ตรง
เป็นเหี้ยเกมจะทำดีไปไหนวะเฮ้ย
อ้าว
เอ้าอะไร
อ้าว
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 เดินเดินมา
อ้าว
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 อะไรวะ
อ้าว
อ้าว what the fuck
ที่มาประตูเหล็ก
อ้าว
ไอ้สัตว์เดินไถกันตั้งนาน
เฮ้ยตอน
แม่งไม่ใช้เมาส์คลิกเอา
อ้าว
ฮะ
เออ
เอานั่นให้ลองคลิกเหรออ้าวโชว์โง่แล้วเนี่ย
เออ
ทำไมมึงไม่บอกกูก่อน
อ้าว อ่ะ
โอ
อ่ะ
้
โอ้ย
ไหนใช่เมาส์คลิกเหรอ
โอ้
วัตถุประสงค์ค้นหาคีย์ที่อยู่ในสระว่ายน้ำเพื่อเปิดทางเข้าโรงเรียน
โอ้ ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ยไฟแวบๆอะ นี่คือห้องอะไรวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมีกระเป๋าไว้ย
เออ
<laughs> จะใช้ไง
กด E
คลิกคลิกคลิก
กด F ไม่ได้คลิกซ้ายคลิกขวาไม่ได้
E คลิก F
Q E ไม่ได้คือไม่ได้หมดเลย
ฉี่ไม่ได้
อืม
ฉี่อย่างงี้ไม่ได้อะไรเลย
อืม
อู้ประตูล็อก
อ๋องี้นี่เองตรงนี้ถึงเปิดไม่ได้ เดี๋ยวนะ
เกี่ยวไปตามเราเลือดกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <coughs> แป๊บหนึ่ง อันนี้คือตัวล็อกเกอร์ ตัวล็อกเกอร์เก็บพวกสัมภาระ หันกลับมาด้านหลังเป็นห้องน้ำที่มีโถฉี่เอ้ยโถขี้อยู่
อ่า
ฮะ
Open Open the door Open อ่ะ นายไม่รู้จักเหรอ
โอเคไง มันบอกว่าให้ตามรอยเท้าไปอ่ะ
เอาตามรอยเท้าไปอะเอาตามดิเดี๋ยว
เหรอ
อืมตามรอยเท้าไปไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
อะไรเป็นไร
กูเห็น
ฉันน่าจะ
น่ะ
หิ่งห้อย
ตามรอยเท้าไป ตามไปไหม รอยเท้าอยู่ที่ห้องนี้
เปิด อ้าวมันไม่อุ้ยเหี้ย
อะไร
ตกใจไอ้สัตว์
อ่ะเฮียอะไรตกใจเฮียอะไรเนี่ย
เอออ่า ห้องออกกำลังกาย
เอ่อห้องออกกำลังกายจากสิ่งที่ฉันจำได้เลยสระว่ายน้ำควรจะอยู่อ้าวเฮียอ่านไม่ทัน
อยู่ทางขวาของฉัน
เอาเนี่ยรอยตีนมาแล้ว กูคิดไปเองว่ารอยตีนมันมีแค่ข้างขวาวะ
สำรวจก่อนสำรวจก่อน
ก็กระโดดยิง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 ไป
ลบหมด
กระโดดสลับซ้ายขวาไปเลย
อ่ะได้ด้วยเหรอ
เออกระโดดขาเดียวสลับซ้ายขวา
อ๋อ
เคยดูเคยดูโจโจ้ไหมที่มันมีมือขวาข้างเดียวอะไอ้ยมือขวา ซ้ายก็มือขวา
หายไปหมดแล้ว
นี่อะไรเปิดได้ไหม ดอล็อก
อ้าวรอยตีนหายตรงนี้
มีห่วงยางเลย นี่ไงรอยตีนต่อ
แล้ว
<coughs> มันออกมาจากห้องเนี้ย เปิดไหม
อ้าว แล้วอยู่แล้วอยู่รอยตีนอะไรอย่างงี้หายเลือดแห้งเหรอไอ้สัตว์
เปลี่ยนไงเปลี่ยนไง อุ้ยกูเห็นตัวอะไรแป๊บๆวะ
ก็ไง
โอ้เฮียตกใจว่าตัวอะไรไม่ใช่นะ พวกอะไรนะ อืม
ตัวอะไรต้องเต้นเต้น
กลิ่นมัน
กลิ่นมันอยู่ในนี้
อยู่ในนี้ กลิ่นอะไรกลิ่นตดอะไรขี้
เออ
หาอะไร
ห้องกูเองแหละไอ้สัตว์
โอ้ ขยะ
เออเหี้ยอยู่ก็มืด
ขยะอ
เออี
อันนี้อะไรอ่ะภาษาอ่านดิ <coughs> Google Translate ส่วนตัวกูอ่านดิ
อะอะไร Yes แค่ปิดวะ ไม่รู้แม่งอ่านว่าอะไรไม่มีภาษาไม่มีแต่ภาษาจีนด้วย
เฮียอ่ะ กลิ่นมันอยู่ในนี้เออก็ใช่กลิ่นถูกต้อง
อ่าแล้วก็ออกไปข้างนอก มันจะตามรอย
มีภาษาจีนด้วยไอ้เหี้ยเค
ตาม common sense มึงเห็นตีนข้างขวากระโดดยิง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 ไปมึงไม่ควรตามเปล่าวะแถมมีเลือดติดที่ตีนนะ
ทีเนี้ยมึงควรเลิกตามตั้งแต่ไอ้นี่แหละ
ไปห้องนี้วะเฮ้ย
อู้
สัตว์จีนวะฮะ
คิวควัก
เอ้ยกูว่ามัน
พวกกุญแจ
ควัก
เก็บปุ๊บมันน่าจะมีอะไรสักอย่าง
เออให้กูรอข้างนอกกัน
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
เก็บแม่งเลย
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไม่มีอะไร
อืมเก็บแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเก็บเคมาเผื่อคนหนึ่งตายจะได้
นี่เปล่า
<coughs> เปิดได้เปล่าเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ย
มีชุบอ่ะ อ้าวเปิดได้แล้ว
ฮะ
เออ
เปิดได้แล้ว
ไอ้ตรงนั้นมึงก็เอาหน้าไทยไม่ใช่เหรอวะทำไมมึงเปิดไม่ได้วะ
เออยาก เออกูก็กดคลิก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 ตั้งหลายรอบ
ใช่เหรอวะเนี่ย
ไม่ใช่กูคนเดียวนะ
เอ้าแดงแป๊ดนะ ประตูนี้ล็อกอยู่วัตถุประสงค์ค้นหา
ลาแดงปลาลา
ชั้นใต้ดินเหรอหาชั้นใต้ดินหาไหมวะมันจะลงให้ไหมชั้นใต้ดินวะ
เนี่ยอืมในเรื่องไม่มีเหตุผลที่อะไรเลยนะ
ไม่มีผล
ในเรื่องคือเราต้องโดนผีหลอกเท่านั้น นี่เฮียอะไรเนี่ย สวย แต่ต้นไม้ซากุระจะทำอะไรที่นี่ นี่มันตัวเฮียอะไรมันยืดขนาดนี้
มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นก็สวยดีนะแต่ว่าทำไมต้นซากุระถึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่เออประมาณเนี้ย
อะไรนะ Beautiful มึงเห็นผีอ่ะเนี่ย ตัวยืดเลยนะ
อ๋อ
นะ
ยืดอะผีตัวยืดอะเป็นภาพอะ
ดู เป็นภาพแบบผียืด อ้าวเฮ้ยเฮียตกใจหมด
ยืดอะ
เฮ้ยห้องนี้เปิดได้เข้ากัน มาไปเลยก็เข้าห้องน้ำกันไป
ไปดิ สามสองหนึ่งปรึ้งไปละเหี้ย
มา
ไม่ไปที
อ้าว
คือเอาง่ายๆก็เวลาเจอก็หันหันหลังวิ่งหนีซะแค่นั้นเอง
อ๋ออย่าหันกลับมามองเงี้ยเหรอ
แล้วเนี่ย
อืม
นี่เปิดได้ไหมอุ้ยเฮียน่ากลัวชิบหายแล้วมันไม่ทำประตูดีๆวะ
ใช่แล้ววะมึงเดิน
ต้องเอาหน้าจุ่มเข้าไป
เออมึงเดินถ่ายไปตัวเองแท้ๆอือหือ อืมกระเป๋าเต็มไปหมดเลย จังหวะนี้แหละ
นั่น
แห่แน่ๆมาเลยไอ้เอา แห่ เสียงแล้ววะ
กลัวดิ
เสียงแล้ววะ
นั่นเลย
นั่นแหละ
มีสองประตู ขวาร้ายซ้ายดีขวา
ซ้าย เฮ้ยเดี๋ยวแต่มันไม่เกี่ยวกับตอน
เอาไอ้เฮียแม่ง
ตอนตอนอยู่นะ
ไปสองทางเลยไอ้เฮีย ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่าเชื่อกู
หาห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อน
เนี่ยกุญแจ
ถ้าเก็บนะ ถ้าเก็บนะ ถ้าเก็บนะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยข้างหลัง
โอ้ช่างมัน ไม่กลัวหรอก
เอ้ย
เฮียเฮียดูดิตัวเฮียอะไร
กูเก็บแล้ว
เอ๊
ไปดูดิฟุกไปดูใกล้ๆดิ ระยะประชิดอะประชิดเลยประชิดเลยเอาเลย
ไปดูเลย
ประชิดดิประชิดดิ <laughs> ตัวบินเลย ตัวบินเลย ตัวนี้บิดเลย
เฮีย
อะไรวะ
เฮียหัวใจหัวใจ หัวใจ
ฟุกนายอยู่ไหนฟุก โอ้ยามาแล้ว
อยู่นี่
นายแค่นายก็แค่ตัวบิดเฉย
อะไรแล้วกุญแจ
ๆอืม กุญแจเหรอเข้าไปเอาดิ
กุญแจของฉันนะ
เข้าไปเอาไอ้ที่บอกว่าตายแล้วของหาย
เล่นของไอ้เหี้ยกูอะ
อันนี้จะเป็นห้องดนตรีเหรอมันมีทรัมเป็ตร่วงอยู่ ใช่เฮียห้องดนตรีไวโอลินทรัมเป็ต
วายโยวายโย ฉันจะเล่นดนตรีให้พวกนายฟังเองตุ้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 ง ตุ้ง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 
เสียงเหล็กแบบ
ไอ้คนที่ไม่อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ใช้มือเวียงไปเวียงมาคืออะไรวะ
เฮ้ย มีทางวะ
ลงให้ดิ
ก็ลงสิวะรอเฮียอะไร
The
ไปเลยลิ
the key are in the room
ลงเหี้ยอะไรล่ะ
for
โอ้มืดจัง อย่างนี้แหละน่าโดนเฮี้ยมากๆฉันน่าจะหากุญแจ อ้าวเอาเฮียเข้าคนเดียวไม่ไปมาเลยเหรอ
เอ
ฮาวไอ้เฮียอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย เอ้ย เอ้ยเห็นขาวๆตรงนู้นป่ะ
เฮ้ย วิ่งไปดูดิ
โอ้ไกลมากๆเลยเฮีย
อุ้ยเหี้ยอยู่ๆก็มืดวะทำไมอยู่ๆก็มืดวะ
ฮะมันมืดตั้งนานแล้วนะ
ไม่ไม่ตอนแรกเป็นสีขาวหมดเลย
สีขาวเฮียอะไรมันมืดตั้งนานแล้วเฮีย พร้อมที่จะโดนแดกยังกูว่ามันแบบมันจะพุ่งเข้ามาแบบใส่หน้าแน่ๆเลย
สีแดงสีแดง สีแดงเว้ยสีแดงเว้ย ไอ้เหี้ยกูเกลียดหน้าแม่งว่ะสัตว์มึงไปใกล้ๆมันดิ
เราอาจจะ เราอาจจะต้องแบบเดินไปเงียบๆอ่ะ เงียบๆอ่ะเงียบๆอ่ะ เงียบๆอ่ะ เขา
โอ้โห
โอ้เข้ามือกลุ่มกลุ่มหมวกแล้วก็ใส่หน้าบอกไม่ได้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 ยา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 
ไม่ได้ไม่ได้ อยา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 
วิ่งไปพร้อมกันไหม
วิ่งข้างหลังนะ
วิ่งไปพร้อมกันไหม
วิ่งประตูแดงนะ
หนึ่ง
สาม
สองสามไป
สองหนึ่งไป ไม่น่ากลัวเลยอะไรกันนี่
โอ้
ไปเลย ไปเลยไปเลย
จะเอ๋
ปิดตาอย่าปิดตา
เฮ้ยด่านคุ้นคุ้น
อย่าปิดตาดิเอา
ปิดตัวด้วยกูมารยาทดี มีหนังสือพิมพ์ด้วยวะไอ้เหี้ยหนังสือพิมพ์เป็นมาร์เวลโลเหรอ My Melody
ไม่มี
การ์ตูน การ์ตูนลูกผู้ชาย
เออพวกผู้ชายเขาอ่านกัน อืม
ตกลงเป็นภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นวะเนี่ย
ทำไมเขา เขาซาว ทำไงเนี่ย จุกเขาแล้ว
หนีดิ จังจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องแห่แล้ว แห่นั่นคือคอนเทนต์กูไปแล้ว
ไปแล้ว
เข้าไปเลย เข้าไปกล้าๆหน่อยสู้เขาอนาคิน